สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BC House เราค่ะ วันนี้เรามีบ้านน้องใหม่มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือรุ่น MINIMAL MUJI นั่นเองค่ะ อยู่ด้านหลังเรานี่เองนะคะ บ้านสไตล์ MUJI คืออะไรนะคะ คือบ้านที่ออกแบบดีไซน์มีสไตล์ MINIMAL MUJI นะคะ เป็นสไตล์ modern luxury นะคะ ที่มีการตกแต่งด้วยวัสดุที่อิงธรรมชาตินะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเรียบง่าย แต่ว่ามีความหรูหราอยู่ในตัวนั่นเองค่ะ นี่ก็คือรูปแบบของ MUJI นั่นเองนะคะ และวันนี้ BC House เรานำสไตล์ MUJI มาผสมผสานกับบ้านมินิมอลของเรานะคะ ออกมาเป็นรุ่น MINIMAL MUJI ค่ะ กับขนาดพอเหมาะพอดีหกคูณสามเมตรนั่นเองค่ะ พื้นที่ใช้สอย สิบแปด ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวด้านหลังกันเลยค่ะ จุดแรกเลยนะคะที่เป็นไฮไลท์ของบ้าน MINIMAL MUJI นั่นก็คือกระจกทรงวงกลมบานใหญ่แบบนี้ ให้ความรู้สึก MINIMAL MUJI น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ พร้อมกับเป็นช่องแสงในตัวด้วยนะคะ สำหรับบ้าน MINIMAL MUJI เราให้ประตู สอง บานกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับประตูด้านข้างนะคะ ที่เราให้อีก หนึ่ง บานกว้างหนึ่งเมตรแปดสิบ สูงสองเมตรห้าเซนค่ะ ประตูกระจกรอบบ้านกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบกระจกเยอะๆนะคะ แนะนำรุ่น MINIMAL MUJI รุ่นนี้เลยค่ะ ภายในนะคะโล่งโปร่งสบายกว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถวางเตียง หก ฟุตได้ วางโต๊ะทำงานได้นะคะ หรือใครที่จะไปทำเป็นออฟฟิศก็วางโต๊ะทำงานได้ สี่ถึงห้า ตัวกันเลยทีเดียวค่ะทำงานได้ ห้าถึงหก คนเลยนะคะสำหรับรุ่น MINIMAL MUJI รุ่นนี้นะคะ แบบมาตรฐานของเราจะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ภายในห้องน้ำภายในขนาดเมตรยี่สิบคูณสามเมตรค่ะ สุขภัณฑ์ครบชุดนะคะ อ่างล้างมือชักโครกและตู้อาบน้ำค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยที่ BC House ค่ะ